อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อ่ารีวิวการถอนเงินของแอปการลงทุนตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ผมไป แนะนำเมื่อวานนะครับ แต่ตอนนี้เงินผมก็มี เก้าสิบสาม บาทแล้ว ผมก็ลงทุนไปหนึ่งโครงการนะครับ ก็คือ โครงการตัวนี้ครับ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวถ้าใครสนใจลงทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางการลงทุนของแต่ละ ระดับนะครับ ว่ารายได้ต่อเดือนจะได้เท่าไหร่ครับ นี่ครับ ดูได้เลยครับผม อ่าครับ พอ พอดูเสร็จ แล้วใช่ไหมครับ มาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ เติมเงินก่อนนะครับ ถ้าจะเติมเงินก็มาตรงนี้ครับ ให้เราคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกจำนวนเช่น เติมแปดร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ ยืนยันตรงนี้นะครับ คิว อาร์ code แล้วก็รอสักครู่ครับ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็แคป คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับ ไปเข้าใน ธนาคารเราได้เลยครับ แล้วก็โอนเข้าไปหา บัญชีนั้นได้เลยนะครับผม อ่า อ่าครับ พอเราโอนเงินเข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เติมเงินเสร็จแล้ว เงินก็จะเข้าให้เราภายในห้านาทีนะครับผม อ่า อันนี้สำหรับการเติมเงิน แต่อันนี้ผม จะมาถอนเงินให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ อ่า แล้วเว็บนี้จะให้เช็คอินวันละห้าบาทนะครับผม วันละครั้งครับ อ่า ถอนเงินเราก็คลิกถอนเงินเลยครับ แล้วเราก็ต้องมาผูกบัญชีก่อนนะครับ เช่นผมจะถอน เก้าสิบสาม บาทนะครับ เราก็ใส่เลขธุรกรรม ธุรกรรมเราไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้ผมแจ้งถอนไปแล้วนะครับ เก้าสิบสาม บาท นี่รอ รอการถอนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่เงินเข้าเลยนะครับผม อ่าครับ ตอนนี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เก้าสิบ บาท ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีครับ เงินก็เข้านะครับผม อ่า ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ